สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่จะเอาตัวเจ้าน้อง หมีขนของผมนะฮะไปทดสอบ ในสถานการณ์ Vlog จริงนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปรับคุณนายก่อน ไป วันนี้เดี๋ยวจะพาน้องหมีมีขนไปเที่ยวนะฮะไปทดสอบ Vlog แบบจริงๆจังๆนะครับแล้ววันนี้ เราเอาตัว ขนปุยๆตัวนี้ติดตัวกล้องไปด้วยนะครับ เพราะว่าจะออกไปข้างนอกเนี่ยอาจจะมีลมเยอะครับ ก็เปิดโหมดน้อย ที่เป็นการกันลมไปด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะได้ลองเอาไปเที่ยวจริงสักทีนะ แล้วเดี๋ยวไปดูครับว่า เหมาะไหมที่จะเอาเขามาทำการ Vlog จริงจังนะครับ ครับตอนนี้มารับสาวสวยแล้วครับ พาไป กินข้าวกันนะครับผม ไปกัน
หมวกกันน็อกมา
เอาหมวกกันน็อกก่อน ตอนนี้ถึงที่ที่เราจะมากินแล้วนะครับ นึกว่าจะพาไปที่ไหนนี่พามาตีน้อยนะเป็นสาขาเปิดใหม่อยู่ตรงรัชดา 18 นะครับผม ก็บรรยากาศดีนะ ช่วงโควิดเขาก็ยังให้แยกที่นั่งอยู่ นึกว่าจะพาไปที่ไหน พามากินตีน้อย
สุกี้ตีน้อย
นึกว่าจะพาไปเที่ยว
ร้านประจำของเราเอง
ร้านไม่ประจำ
จริงๆก็อยากไปเยาวราชนะแต่ว่า รถมันน่าจะติดอะขี้เกียจไปก็เลยแบบเอาใกล้ๆดีกว่า แต่ใกล้ๆก็คิดว่าถ้าขับรถไปเยาวราชก็ <laughs> ถึงพอกัน
ถึงพอกัน ว่ารถเยอะนะ ช่วงเย็นนี้คนเริ่มออกมาใช้ชีวิตข้างนอกแล้ว แต่ว่ามันก็ยัง ไม่ได้ 100% เหมือนเดิมแหละ เขาก็ยังให้
แต่รถก็ติดเหมือนเดิม
อันนี้เขาให้แยกนั่งไหม
ก็นั่งได้อะ
อ๋ออันนี้มาด้วยกันนั่งได้เนาะสาขานี้
ใช
ที่ตีน้อยรัชดาซอย
่
18 นะครับ บรรยากาศดีอยู่ เพิ่งเคยมาสาขานี้ครั้งแรกปกติเราจะไปไหน
มีที่จอดรถ
เราจะไปสาขาอะไรนะ
นวมินทร์
นวมินทร์แล้วก็อีกที่หนึ่งอะไรนะบ้านบางเขน
บ้านบางเขน
นั่นแหละ ไหนลองถือซิไหวไหมถือหนักไหมลองถือให้คนดู
อันนี้เราจะมาทดสอบกันนะคะ
เออลอง
ก็โอเคนะทุกคน
ยืดมือยืดมือ่
โซนี เนี่ยก็โอเคนะน้ำหนักมันก็เบา ถ้าแบบผู้หญิงทำ vlog ก็ได้อยู่อะ
อืมเห็นปะ
ตัวนี้แบบ
ผู้หญิงก็ถือได้ง่าย
คือชอบโซนี่ที่ว่าแบบ มันโฟกัสไวเคยใช้อันเก่าอะเอออันนั้นแบบโฟกัสช้ามากแต่อันเนี้ยคือโฟกัสไวอะค่ะทุกคน
อืม
เนี่ยเดี๋ยวลองนะ
ก็ไม่ค่อยต้องกังวล
เนี่ยเห็นปะ
ไม่ต้องกังวลเรื่อง
คือมันก็จะแบบ
ไม่ต้องกังวลโฟกัสนะฮะจริงๆอันนี้เวลาถ่ายก็เราได้ระดับแขนที่เราต้องการแล้วเราก็พับจอทิ้งไปเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องเหลือบตาไปดูจอเนาะมันจะดูไม่ธรรมชาติมันจะไม่มองกล้อง
โฟกัสเลย แต่เราก็จะไม่รู้ไงว่าแบบหน้าเราอยู่ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราจะ
ก็ เออ เราก็ยืดแขนไว้แล้วเราก็
เดินไปเรื่อยนะคะ เราจะให้ดู
ไม่ต้องอะไรมาก
เลยระหว่างรอคิวแล้วก็ มามอเล่นนะ
ระวังรอคิวก็ลองเดินเนี่ยลองให้ดูว่าผู้หญิงถือมันจะสั่นแค่ไหน
ปกติตีน อุ้ยแต่ก็ปวดแขนอยู่เด้อ
เออถ้ายืดแขนสำหรับผู้หญิงก็ยังถือว่าพอมีน้ำหนักอยู่
อ๋อ
V1 เราก็จะเปรียบเทียบดูอีกที
นะค่ะเราจะหมุนนะคะ
เออ
เคปิดค่ะ
เดี๋ยวเราจะทดสอบระบบ Defocus กันนะครับ ตัว Defocus เนี่ยมันจะทำให้ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างเบลอ ตอนนี้ยังไม่ได้กด Defocus นะ แล้วเราจะกด Defocus ปึ๊บ หลังจะเบลอขึ้นมาเลย หรือถ้าเกิดว่าใครที่พอมีความรู้เรื่องกล้องเนี่ย มันก็สามารถที่จะ ปรับตัว F กดปุ่มเลื่อนลงตรงปุ่มเฟืองข้างหลังกดลงมา ถ้าเลือกเป็นโหมด M ตอนนี้ถ้าเป็นโหมด TV เนี่ย โหมด TV มันจะบังคับด้วย รูรับแสง เอ้ย ขอไปบังคับด้วย speed shutter ซึ่งเราตั้งเป็น speed 100อยู่แล้วนะฮะ speed shutter เป็น speed 100แต่ถ้าเกิดว่าตัวกล้องเนี่ย จะให้มันเป็นข้างหลังเบลอเนี่ย อย่างเงี้ย เราต้องปรับเป็นโหมด A โหมด A เนี่ยจะบังคับด้วยรูรับแสง รูรับแสงก็จะปรับเป็น f 1.8 ข้างหลังมันก็จะเบลอแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มี ความรู้เรื่องกล้องไม่มีพื้นฐานด้านกล้องเลยเนี่ย ตัวนี้มันจะง่ายตรงที่ว่าเรากดปุ่ม defocus ปุ๊บ มันจะเป็น f 1.8 ให้เลย ไม่ต้องสนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นว่าเราจะใช้โหมดอะไรอยู่ ตอนนี้เราลองถ่ายเป็น HLG Log เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ หลังเคลียร์ลองดู bokeh ข้างหลังนะ เป็นปุ่มเป็นโหมดธรรมดาโหมดเคลียร์อันนี้ defocus นะครับ คือถ้าเกิดว่าใครปรับค่า F อะไรไม่เป็นเนี่ย กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวก็จบเลย ได้หลังละลายสวยๆ dop สวยๆ ในระดับหนึ่งนะครับ ขนาดเซ็นเซอร์ 1 นิ้วเนี่ยได้แสงขนาดนี้ได้ dop แบบนี้เนี่ยโอเคแล้ว วันนี้ลองถ่ายด้วยโปรไฟล์ 10 ของ Sony นะครับ Sony มีมาให้ทั้งหมด 10 โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ที่ ทางคุณจิน DHR แนะนำให้ใช้นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากคุณจินด้วยแนะนำเป็นโปรไฟล์ 10 โปรไฟล์ 10 เนี่ยมันจะมี Color Mode อีกหลายตัวก็คือ HLG HLG 2 HLG 3 แล้วก็โหมด Color อีกแบบเป็น 709 แล้วก็ 2020 อันเนี้ยผมยังไม่มีความรู้เรื่องด้านสีพวกนี้เท่าไหร่ แต่ว่าลองถ่ายตามแล้ว แล้วก็ลองใช้LUT ของคุณจินที่แจกมาให้นะครับผม ลองเกลี่ยสีแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอเนี่ยผมจะเกลี่ยให้ดู ก็จะทำให้ดูเป็นแบบเกลี่ยกับแบบไม่เกลี่ย อันนี้เป็นแบบเกลี่ยอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะลองไม่เกลี่ยให้ดู อันนี้เป็นแบบไม่เกลี่ยสีนะครับ ไม่เกลี่ยสีไม่ใส่LUT นะครับ เป็นสีสดๆที่ได้จากตัวกล้องแต่ถ้าเกิดว่าเกลี่ยสีลองให้ดูครับ มา โอเค วันนี้เราใส่น้องวินมัฟมาด้วยนะขนแมว Dead Cat นะครับ ระหว่างรอเราก็เดิน vlog เล่นไปเรื่อยๆได้นะครับ ก็เมื่อกี้ให้ลองแฟนจับถือดูแล้วนะครับ ตัวการจับถือของผู้หญิงนะครับ ว่าจะถือได้ไหวแค่ไหนเขายังรู้สึกหนักอยู่นิดหน่อยนะครับสำหรับ ใส่ขาตั้งขาตั้งเหมือนเดิมครับ เหมือนกับรีวิวก่อนหน้านี้ก็คือใส่ขาตั้งของ Ulanzi มา ที่มันจะเป็นขาเล็กๆ ยืดได้ ซึ่งผมใส่กระเป๋าใบแค่นี้มาเอง ใส่กระเป๋าใบแค่นี้มา มันก็จะง่ายต่อการพกพาเสร็จปุ๊บแล้วก็พับจอ หดขายัดใส่กระเป๋า พอเราจะเอาออกมา vlog หรือออกมาใช้งานเนี่ยเราก็ดึงยืดขาออก ซึ่ง เปิดพลิกขาตั้งกล้องพลิกกล้องออกมาเนี่ยปุ๊บมันก็จะสะดวกตรงที่ว่าเราไม่ต้องไป กังวลเรื่องโฟกัสนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องโฟกัส แต่ว่าการสั่นถามว่ารับได้ไหมก็ลองดูในคลิปดูนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างพึงพอใจนะ ถึงแม้ว่าเปิด Active แล้วมันจะ crop นิดนึงก็ตามนะครับสำหรับผมยังรับได้อยู่เอาไป vlog ท่องเที่ยวเห็นวิวเห็นอะไรได้นะครับ เนี่ย dop สวยมาก ยิ่งเกลี่ยสีได้หลาย ๆ โปรไฟล์เนี่ยก็ยิ่งสนุกนะคนที่ชอบตัดต่อวิดีโอด้วยอะไรด้วยเงี้ยอย่างผมเนี่ย vlog เพื่อที่จะได้ตัดวิดีโอได้ฝึกตัดวิดีโอ ช่วงนี้ก็เริ่มปลดล็อกกันแล้วนะฮะก็ยังไงเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะพาไปไหนนะครับสำหรับในเพจ Day off with fan ที่ในส่วนของเรื่องการพาท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่า Day off with fan ที่เป็นในโหมดของฝั่งรีวิวสินค้าเนี่ยเราก็จะทำในห้องนะแล้วก็อาจจะมารีวิวแบบนี้ด้วยบ้างเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวรอดูก่อนว่าบรรยากาศในร้าน ตีน้อยรัชดาซอย 18 มันจะเป็นยังไง ไปดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวร้านแล้วนะครับ เขาก็จะ แบ่งเป็นผ้าใบกั้นแยกเอาไว้ ก็จะแบ่งเป็นผ้าใบกั้นแยกเอาไว้ ก็คือตัวผ้าใบกั้นระหว่างโต๊ะแต่ว่าให้นั่งด้วยกันได้ มันก็สมเหตุ สมผลเนาะก็คือมาด้วยกันอยู่แล้วเนี่ย คือถ้ามันจะติดอ่ะถ้ามันจะติดมันก็คง ติดด้วยกันไปแล้ว บางคนไปด้วยกันแต่ว่าให้นั่งแยกโต๊ะกัน แต่ก็เข้าใจครับเพราะว่าบางทีอ่ะบางคนที่เขามาคู่กันอ่ะก็จริงแต่เขาอาจจะไม่ได้มาพร้อมกันแยกกันมา ก็ให้นั่งแยกโต๊ะมันก็มีเหตุมีผลของแต่ละร้านไปนะแต่เราก็ชอบแบบนี้มากกว่าเพราะว่ายังไงเรา ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันอยู่ นั่นแหละ นี่เดี๋ยวเราจะลองโหมด เขาเรียกว่าโหมด Product Showcase กันนิดนึงว่า work ไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตามปกติเราจะต้องเอาของมา วาง ปากกาเราจะเอาของยื่นมาอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้มาโฟกัสเลยเห็นปะ เราไม่ต้องใช้มือแบบนี้เดี๋ยวเรากด ใช้ Product Showcase ดูนะว่าโดยปกติมันก็จะต้องใช้เอามือมาบังอย่างนี้ใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ต้อง สมมติว่าเรารีวิวหมูนี่ เห็นเลยเห็นไหม ดูปึ๊บ โฟกัสเลย สะดวกจัดๆเนี่ยรีวิวปากกาหนึ่งแท่ง ไวมาก เห็นปะ มันค่อนข้างสะดวกเวลาที่เราไปที่ไหนนะฮะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าโหมดProduct Showcase เนี่ยมันจะต้องตั้งอยู่บนขาตั้งเพราะว่า ตัวกันสั่นจะไม่ทำงานนะครับมันก็เหมาะกับการตั้งของอยู่ที่ห้องแต่ว่าถ้าเอาตามจริงไม่ใช้โหมดProduct Showcase มันก็เร็วเดี๋ยวลองให้ดู อันนี้ปิดโหมด Product Showcase นะครับแต่ว่าระยะ crop เนี่ยยังเป็นกันสั่นเป็นแบบ Active อยู่เดี๋ยวลองเอาปากกายื่นให้ดู นี่มันก็โฟกัสเหมือนกันเห็นไหม รีวิว เห็นปะ มันก็ไวเหมือนกันมันก็จะ crop หน่อย
เน้นกินผักนะคะ
เห็นไหม เน้นกินผักนะแต่ว่าดูที่สั่งมานะ
อันนั้นของผู้ชาย
อันนี้ของผมนะ เล่นฟิตเนสก็อาจจะต้องการกล้ามเนื้อหน่อย
เราก็จะกินได้แบบนี้นะ ไม่ติดมัน
หรอ
ถ้าใช้น้ำจิ้มนิดเดียวพอนะคะไม่ต้องจิ้มเลยก็ได้
อ๋อไม่จิ้มเลยไม่จิ้มมันจะอร่อยอะครับ
เพราะว่าในน้ำจิ้มมีโซเดียมเยอะมากแต่ว่า
อยู่ๆก็มีความรู้ขึ้นมานะฮะตั้งแต่
เราออกกำลังกายแบบ
มีเทรนเนอร์ตอนนี้นำไปจ้างเทรนเนอร์
คือเราที่จริงเรากินก็ได้นะแบบไม่ต้องกินจ๋าเพราะว่าถ้ากินจ๋ามันจะทำให้เราเครียดแล้วก็ไม่อยากทำอ่ะมันต้องแบบว่ามีแบบ หลวมๆบ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบกินจนแบบว่า เขาเรียกว่ากินอะไรอ่ะ กินสุดอ่ะ
กินยังไง
เรียกว่าหรือว่าแบบถ้าว่ากินได้ก็คือแบบกินแต่หมูสามชั้นอะไรอย่างงี้เราไม่ใช่ไงเข้าใจว่าระหว่างที่พูดถึงแบบว่าหลังจากที่เรากินเสร็จเราก็จะไปออกกำลังกาย
ใช่ กินแบบพอดี เรียกควบคุมแคลอรี่นั่นแหละควบคุมแคลอรี่
ใช่
เดี๋ยวผมไปกินกันก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะสรุป การใช้งานอีกทีนึงเนาะสำหรับการเอาออกมาลุยสนามจริงในการ vlog นะครับ สมมติว่าถ้าเอาไป vlog ท่องเที่ยว ในความรู้สึกของคนซื้อใช้งานจริงเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้ขอบคุณทาง Zoom Camera นะครับโทรมาให้ตั้งแต่วันแรกเลย ได้รับของมาประมาณเมื่อวันที่เท่าไหร่นะ ประมาณ ช่วงประมาณ พฤหัสที่แล้ว ประมาณวันที่5ที่5ที่6ประมาณวันที่5ที่6ได้รับของเร็วมากที่ Zoom Camera ได้ข่าวว่าทางซูมนี่ น่าจะมาเป็น ได้เจ้าแรก ๆ เลยนะครับได้รับเสร็จแล้วก็รีบไปเอามาแล้วก็ค่อยๆเอามาศึกษาดูฟังก์ชันตัวกล้องข้อมูลในตัวกล้องจุดดีจุดด้อยนะครับเราก็เอามาปรับใช้ว่าจุดด้อยที่มีเรารับได้แค่ไหนเราแก้ปัญหาจุดด้อยได้ยังไง โอเคเดี๋ยวกินก่อน ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มยี่สิบ ครับกินเสร็จแล้ว เดี๋ยวไงเดี๋ยวไป สรุปคลิปที่บ้านกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเจอกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Vlog ที่ทดสอบไปให้ดูนะครับผมก็จะเห็นทั้ง จุดดีจุดด้อยที่ใช้งานจริงๆจังๆนะครับกันหลายแบบเลย นะฮะ ตัว ยูทูบเบอร์ท่านต่างๆเขาอาจจะพูดถึงข้อดีกันไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะขอมาพูดเรื่อง ก็ไม่เชิงเป็นข้อเสียนะครับ แต่ก็เป็นจุดสังเกตละกันนะสำหรับคนที่จะซื้อตัวเจ้า ZV-1 ตัวนี้นะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยตัวกันสั่นยังทำได้ไม่ดีมาก มันจำเป็นต้องเปิด Active Mode เท่านั้นในกรณีที่เราจะทำ Vlog เดินถ่ายนะครับผม ซึ่งมันสอดคล้องมากับว่าเปิดโหมด Active แล้วนะครับ ตัวภาพมันจะ crop ใช่ไหมครับ ทีนี้พอภาพมัน crop เนี่ย มันก็ทำให้หน้าแคบ ยิ่งคนที่ไม่ค่อยมั่นใจมากๆเนี่ยพอหน้ามันแคบปุ๊บเนี่ยหน้าเราก็จะใหญ่เต็มเฟรมฮะไม่เห็นวิวไม่เห็นอะไรข้างหลัง ก็ต้องช่วยโดยการอย่างของผมเนี่ยใช้ไม้ Ulanzi เนี่ยช่วยยืดออกไป แล้วก็ยืดมือออกไปอีก คราวนี้เนี่ยพอยืดมือออกไปเนี่ยสำหรับอย่างที่ให้เห็นในคลิปนะพอแฟนถือไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันรู้สึกเมื่อย เพราะว่า ตัวกล้องมันเบาก็จริงฮะแต่ว่าพอเวลาใช้ไม้ที่เรียกว่ามีความยืดไกล นะครับเพราะปกติเนี่ยมันจะเหมาะกับการที่ใช้ไม้เล็กๆ ไม่ต้องยืดระยะไกลมากเนี่ยแล้วก็ถือ มันจะทำให้ไม่ค่อยเมื่อยมือ เพราะว่ามัน balance น้ำหนักกันกับมือได้ดี นะฮะเนี่ยอย่างอันนี้ สั้นๆแค่นี้ มันก็ balance น้ำหนักมือได้ดี แต่คราวนี้เนี่ยพอ มันเหมือนกับว่ามีการยืดไม้ออกไปมันก็จะทำให้ถ่วงน้ำหนัก ผู้หญิงเองที่เขาถือเนี่ยมันก็อาจจะเมื่อยได้สำหรับผู้หญิงที่ซื้อไป vlog นานๆ โดยการที่ แก้ปัญหาให้ภาพมัน crop น้อยลงโดยการใช้ไม้ยืดยาวไป ก็อาจจะต้องออกกำลังแขนกันหน่อยครับ มันถึงจะสามารถที่ว่า ถือได้ยาวนานได้เนาะ ส่วนเรื่องเสียงไมค์ก็เห็นนะฮะว่าในร้านอาหารเนี่ยเสียงไมค์มันค่อนข้างที่จะ เรียกว่าดูดเสียงรบกวนเข้ามาค่อนข้างเยอะขนาดเปิดโหมด การเสียงรบกวนแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องลมไม่มีปัญหาเพราะว่าใส่ wind muff ไปช่วยเนี่ยตัวเรื่องลมมันก็ ลดโดยอัตโนมัติอยู่แล้วสำหรับคนที่ใส่ไมค์แยกก็ตามเนี่ยเวลาใส่ wind muff เข้าไปที่เป็นขนแมวเนี่ยมันก็ลดเสียงลมอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยถ้าไมค์แยกเนี่ยมันจะ ดูแลเรื่องเสียงรอบข้างได้ดีกว่า เพราะว่าอย่างไมค์ shotgun หรือว่าไมค์ติด ปกเสื้ออย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเสียงพูดอย่างเดียว แต่ในคลิปเนี่ยมันจะดังมากเลยเห็นปะครับมันจะเสียงรอบข้างดังมากกวนจนไม่ได้ยินเสียงพูดเลย นะ แล้วก็ อีกอันนึงที่ไม่ได้ทำให้ดูในคลิปนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะถ่าย insert ให้ดูก็คือการปิดเปิดของเขาเนี่ยมันจะ เปิดได้ทันที จะเปิดโดยการกดปุ่มเปิด หรือว่ากดกลางตัวจอออกมาก็ได้ครับมันเปิดทันที แต่ตอนปิดเนี่ยมันไม่ได้ปิดทันทีนะมันต้องรอประมาณ 4-5 วิมันถึงจะปิด นะครับแต่ข้อดีจากที่เห็นของการที่มันปิดตัวช้าเนี่ยก็คือว่า ตัวเขาเนี่ยสามารถกดสมมุติว่ากดปุ่มปิดปุ๊บข้างบนใช่ไหมครับ แล้วก็กดซ้ำเนี่ย เพื่อที่สมมุติอย่างผมเนี่ยเอ้ยกำลังอัดอยู่เอ้ยแต่มันมี moment ที่น่าสนใจจะอัดต่อกดซ้ำอีกทีเนี่ยมันไปอัดต่อได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดี แต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดไม่ได้อยากจะอัดต่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบพับหรือว่าเป็นแบบกดปุ่ม power on off นะครับ มันก็จะ ช้าเวลาเราอยากเก็บเข้าเสื้อเข้ากระเป๋าอย่างเงี้ยฮะมันต้องรอให้ตัวเลนส์มันหุบไปก่อน มันก็จะรู้สึกว่า เสียเวลา นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัวปุ่ม defocus ปุ่ม defocus เนี่ยเอาตามจริงก็ มันสะดวกนะครับ เดี๋ยวจะไปพูดในข้อดีแล้วกัน แต่ว่าในข้อเสียเนี่ยที่ทาง กลุ่มยูทูบเบอร์หรือว่านักรีวิวทั้งหลายเขาไม่ได้พูดถึงก็คือจริงๆมันตั้งค่าได้เอง คือคนที่เล่นกล้องเป็นหน่อยก็จะรู้ว่าต้องปรับ f 1.8 นะครับ มันก็จะทำให้เบลอข้างหลังได้ แต่ว่าข้อดีของตัว defocus คือกดปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะจัดการเรื่องค่า f ค่า speed shutter ค่า ISO ให้เอง อันนี้คือข้อดีของเขา แต่เขาแค่ไม่ได้อธิบายเฉยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย กดแล้วเนี่ยมันไม่ได้เบลอเพิ่มสมมุติของคนที่เปิด f 1.8 ไปแล้วเนี่ยคนตั้งค่ากล้องเป็นตั้งปุ๊บ แล้วทีนี้ไม่ได้ทำการ เปิดเป็น f สูงอะไรไว้ ไม่ได้เป็น f5 f4 อะไรไว้เนี่ย พอกดปุ่ม defocus ปุ๊บอ้าวทำไมมันไม่เบลอเพิ่ม มันไม่ได้เบลอเพิ่มนะครับ เพราะ ตัวกล้องเนี่ยมันไม่ได้เบลอด้วยซอฟต์แวร์ มันเบลอโดยการไปช่วยตั้งค่าให้เฉยๆนะฮะทีนี้ที่เขาสาธิตว่ากด 1 ครั้งหลังเบลอกดอีกครั้งหนึ่งหลังเคลียร์ ที่หลังมันเคลียร์เพราะว่าค่า f มันเพิ่มครับ เพิ่มเป็น f5 f6 เดี๋ยวให้ดูใน insert ในคลิปอะครับ พอกดอีกครั้งหนึ่ง f มันก็จะคืนค่าที่เป็นค่ากว้างๆให้ นะครับ ก็เท่านั้นเองทีนี้มาถึงในข้อดีมั่งข้อดีโฟกัสดีมากครับ ดีจนมีความรู้สึกว่าเหมือนอารมณ์เราใช้กล้อง GoPro แต่แค่ว่าการสั่นเขาไม่ได้เทพแบบพวกกล้อง Action Cam เท่านั้นเอง คือคนที่ไม่มั่นใจเนี่ย มันสามารถที่จะพับหน้าจอกลับไปเลยครับ แล้วจะได้ฝึกมองแค่เลนส์อย่างเดียว นะฮะเรารู้ระยะแขนเราแล้วว่าเรายืดไปเท่าไหร่ แล้วก็เพียงพอต่อหน้าเราเนี่ย มันสามารถที่จะเขาเรียกว่า มองแต่ตัวเลนส์กล้องได้เลยไม่ต้องไปมองจอขวามืออะไรเงี้ยเพื่อให้เราเหลือบตาไปมา เนาะมันก็สะดวกดีครับ แล้วก็ความคมค่อนข้างคมมากๆ โดยเฉพาะถ้าถ่ายเป็น 4K เนี่ยคมมากจนบางทีต้องกดลด sharp เลย กดลด sharpen เลย นะฮะแล้วก็ค่าสีที่ คนตั้งข้อสังเกตว่ามันเอามาเนี่ยจะใช้งานได้จริงไหม ตัวนี้ใช้ได้จริงนะครับแต่ตัวผมเองไม่เคยใช้พวกกล้องรุ่นใหญ่กว่านั้นอย่างพวก A 6004 หรืออะไรที่เซ็นเซอร์ไม่ใช่ 1 นิ้วนะ ในฝั่ง Sony เพิ่งจะมาใช้ตัวนี้ตัวแรกแล้วก็สนุกกับการเซตโปรไฟล์สีมาก ซึ่งที่ชอบที่สุดก็เป็น HLG นะครับ ทั้ง HLG 2 3 แล้วก็ HLG 1 HLG เฉยๆเนี่ยจะเป็นโหมด Color BTU BT 2020709 ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแตกออกไปอีกทีหนึ่งนะครับว่าสีแต่ละอย่างในแต่ละโปรไฟล์เนี่ยเกรดออกมาแล้วมันเป็นยังไง คนจะชอบกันไหม แล้วจะเข้าใจได้ไหมว่าตัวเซนเซอร์ 1 นิ้วอ่ะมันพอเอาไปทำอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดคุณคิดว่าจะซื้อกล้อง compact ตัวเนี้ย มาถ่ายเป็น Log เป็นอะไรแล้วมาเกรดสีเล่น จะได้ไปวัดดูว่าจะกัดฟันไปซื้อ A 6400 A 6600เลยหรือเปล่า นะครับ ก็เดี๋ยวทำแยกให้ดูอีกทีนึง ส่วนอันสุดท้ายเลยคือเรื่องแสงตอนกลางคืนครับ แสงตอนกลางคืนเนี่ยด้วยความว่าเขาเป็น f 1.8 ได้เนี่ย แสงตอนกลางคืนค่อนข้างดีครับ มันค่อนข้างตอบโจทย์ในการใช้งานที่เราจะไป vlog อะไรตอนกลางคืนที่แสงน้อยๆ แต่ถามว่าด้วยความว่าเซ็นเซอร์เขาเท่านี้พอเวลาที่มันมืดมากเนี่ย ถ้าตั้งกล้องไว้ auto เขาก็จะดัน ISO สูง ซึ่งมันก็จะทำให้เกิด noise ในภาพ เทคนิคสำหรับผมเนี่ยก็คือล็อก ISO ไว้ครับว่ารับได้ประมาณเท่าไหร่ นะฮะ ล็อกไว้เลยว่าเอาไว้สักเต็มที่ 1,600 2,000 อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไม่ให้มันดันไปมากกว่านี้และในกรณีที่เราปรับ auto เอาไว้ นะครับ ก็ ยังไงสำหรับคนที่ตัดสินใจซื้อนะครับผมสำหรับตัว ZV-1 เนี่ยถามว่าในราคาเท่านี้ที่เขาเปิดตัวออกมา ไม่ว่าจะพร้อมของแถมหรือไม่นะครับ ก็สามารถตอบโจทย์ครับ คนที่ไม่อยากงอกเลนส์เพิ่ม คนที่ไม่อยากพกเยอะ ตรงนี้อย่างมากก็เต็มที่พกแค่ขาตั้งกับแบตเตอรี่เสริมนะครับอ๋อข้อสุดท้ายเลยฮะ ที่จะพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือ แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ค่อนข้างหมดเร็วนะครับ ค่อนข้างหมดเร็วแล้วก็ โดยที่ผมไปลอง test ดูเนี่ยไม่แน่ใจว่าตอนนั้นชาร์จแบตไปเต็มมากหรือเปล่านะครับ แต่ขีดตอนแรกเนี่ยเห็นว่ามันเต็มนะก็ถ่ายตั้งแต่6โมงเย็นถึง2ทุ่มครึ่งเนี่ย แล้วก็ถ่ายไปเช็คไปเล่นคลิปไปด้วยเนี่ยมันก็หมดแล้ว มันก็เตือนว่าแบตหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย1-2ก้อนอาจจะยังไม่พอ แต่ 1 ก้อนอาจจะพอครับ แต่ว่าให้พกตัวนี้ครับที่มันจะเป็น ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จที่เสียบ USB ได้ นะครับที่เขามีขายหรือว่าซื้อแยกต่างหากของตามใน Shopee Lazada ก็ได้แบบนั้นก็ได้ครับที่มันสามารถเสียบกับ power bank ได้ ไม่แนะนำให้เสียบชาร์จกับกล้องไปด้วยนะครับถึงแม้จะทำได้ก็ตาม อันนั้นมันเหมาะที่จะตั้งแล้วก็ชาร์จไปในห้องแอร์มากกว่า แต่ถ้าเกิดชาร์จไปด้วยบันทึกไปด้วยเนี่ยมันทำได้นะ แต่คิดว่าเดี๋ยวอุณหภูมิมันจะร้อนมาก ซึ่งเดิมทีเนี่ยตัวกล้องเขาปลดล็อกมาแล้วว่าให้มันถ่ายได้นานๆเนาะทีนี้เนี่ยพอถ่ายไปด้วยชาร์จไปด้วยถ้าอยู่ในที่ตอนกลางวันอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวกล้องเนี่ยมันอาจจะ heat แล้วมันก็ตัดได้ นะครับอย่างบางครั้งเนี่ยผมถ่าย 4K เนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยบางครั้งอุณหภูมิมันสูงมันก็ยังตัดเลย แต่มันสามารถตั้งได้นะ ให้มันไม่ต้องดับในอุณหภูมิที่ยังตัวเครื่องยังพอไหวอย่างเงี้ยมันก็สามารถไปตั้งค่า power temp ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากถนอมให้มันใช้งานได้นานๆหน่อยเนี่ย เราก็ตั้งไว้นะครับ โอเค ยังไงวันนี้คงจะหมดเท่านี้ครับ แต่ว่าในคลิปหน้าต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของการทดสอบสีนะครับ แล้วก็ part ถัดไปก็คงจะเป็นในเรื่องของการทดสอบระหว่าง G7X Mark III นะครับกับ Sony ZV-1 ซึ่งผมซื้อเองมาใช้ทั้งคู่นะครับผม เพราะว่าด้วยความอยากรู้และในณตอนนั้นเนี่ย ZV-1 ยังไม่มานะครับ แล้วก็มาเทียบให้ดูว่าความคุ้มค่าของทั้งสองตัวข้อดีข้อเด่นเนี่ยจุดที่ตัวหนึ่งไม่มีที่ตัวหนึ่งมีเนี่ยมันพอจะเหวี่ยงเวียง การตัดสินใจของคนที่กำลังหาข้อมูลที่จะซื้อได้หรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าข้อมูลของคลิปต่อๆไปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนร่วมกันครับ สวัสดีครับ